ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ผม ท็อป Channel นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ช่วงนี้ โรคไวรัสนะครับโควิด -19 ระบาดนะครับ ก็ ฝาก ทุกคนนะครับ ท่านผู้ชมครับดูแลตัวเองกันให้ดีนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปผมพามาสวนหลังบ้านนะครับ อยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็พามา ชมสวน ขุนปลานะครับ วันนี้ก็ จะให้เป็นสำเนียงเสียงภาษาระยองนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมติดตามชมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาขุนปลากันนะครับ ครับ ผมก็จะขุนปลานะครับ ในบ่อนี้ก็มีปลาหลายสายพันธุ์ชนิดนะครับ ท่านผู้ชมคอยชมนะครับ จะมีปลาอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ มันมีทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่นะครับ ครับขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับ หัวดำๆนะครับ ไปไหนแล้ว ก็จะมี ปลาแรดนะครับปลาแรด หนึ่งตัว ตัวใหญ่ๆหัวดำๆเห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วครับ ตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ อาจจะประมาณ2 กิโล จะมีปลาดุกใหญ่อีกตัวนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นปลาเล็กๆครับ กำลังจะโตนะครับ ปลาดุกยังไม่ขึ้นนะครับ เลยไม่เห็นตัว บ่อนี่ก็บ่อค่อนข้างใหญ่นะครับ ความยาวก็สักประมาณ20 เมตรฟ้าได้ ยาวนะครับ ความกว้างประมาณ10 เมตรนะครับ ลึกก็ประมาณ โอ้ จากขอบบนถึงข้างล่าง4 เมตรมั้ง ลึกอยู่นะครับ ตอนนี้น้ำมีอยู่ เกือบเต็มบ่อนะ ครับด้านหลังก็จะเป็นสวนนะครับสวนเพิ่งตัดหญ้าไว้นะครับไม่ใช่สวนผมครับ สวน หยาดๆกันนะครับ ป่าสวนติดกันนะครับเดี๋ยวเป็นสวนใหญ่หน่อย ตอนนี้ฝนตกแล้วครับอากาศก็ชื้นอยู่ครับ แดดก็ไม่มีวันนี้ ลมลื่นนะครับแต่ยุงจะเยอะหน่อย นี่ผมฉีดยากันยุงมาแล้ว ก็จะเป็นสวน มังคุดนะครับ มังคุดหรือมังคุดนะครับ ตัดหญ้าไปมา2 วันเนี้ยนะ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้หน่อย นี่ต้นกล้วยครับยังไม่ออกลูกออกเครือเลย อ่อนอยู่มีเครือนู่นยังไม่แก่ มันจะเป็นเขตแดนนะครับ ทำรั้วลวดหนามเรียบร้อย นี่จะเป็นต้นมังคุดนะครับ ก็มีลูกอยู่ ยังไม่สุก ตรงนี้ก็ ช่วงมังคุดทุเรียนนะครับ มะนาวนะครับมะนาว ทุเรียนนะครับยังไม่โต น้ำเต็มกระถางยางเลยนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากทุกคนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ โรคภัยไข้เจ็บครับ แต่ตัวนิดเดียวครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมท็อปชาแนลนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ